บทอ้อนวอนนักบุญยอแซฟขอพี่น้องติดตามได้ปกหลังด้านในครับ
ข้าแต่ท่านนักบุญยอแซฟ
องค์อุปถัมภ์ของพระศาสนาจักรและบิดาของผู้ถือพรหมจรรย์ทั้งหลายพระเป็นเจ้าทรงมอบหมายให้ท่านเป็นผู้พิทักษ์พระเยซูเจ้า
ความศักดิ์สิทธิ์
และพระแม่มารียาพรหมจารีแห่งพรหมจารีทั้งหลาย บริสุทธิ์ในดวงใจ
หมดจดในร่างกาย
เพื่อสามารถปฏิบัติพระเยซูเจ้าและพระแม่มารียาด้วยความผ่องใสตลอดไปด้วยเถิด
ข้าแต่ท่านนักบุญยอแซฟ
ช่วยวิงวอนเถิด
ข้าแต่ท่านนักบุญยอแซฟ
ช่วยวิงวอนเถิด หลังจากพระสงฆ์ถวายดอกไม้ขอเรียนเชิญผู้ปกครองทุกท่าน ถวายช่อดอกไม้ต่อจากพระสงฆ์ บทเพลงหัวใจมิสั่น